ครับผมเราอยู่กับ ID นี้นะครับ Twitter ว่าง1นะครับ ราคา 6,000 บาทนะครับ น้ำกิ้งก่าเลเวล4นะครับ 6,000 บาทเท่านั้น ปืนอื่นๆของ M4 นะครับ ตามนี้ครับ 4 กระบอก เอาไปดูที่ปืนอื่นๆนะครับ ปืนนี้ 2 กระบอก ปืนนี้ 4 กระบอก 3 กระบอก มีน้ำแข็งอะไรวะ ไม่ใช่ ปืนฉีดน้ำของสกาเลเวล2ครับ ฝาก UC นะครับ UC ใกล้จะมาครับ ใกล้จะ re season แล้วนะ แล้วก็ฝากกลุ่มใหม่ผม2กลุ่มด้วยนะครับ กลุ่มใหม่ที่สร้างเลยแล้วก็เปลี่ยนมาอันนึงนะครับ ต้องสำรองไว้ก่อนครับ เพราะว่า กลุ่มเก่าผมไม่ได้ไปแบนพวกคุณนะครับ ถ้าหาไม่เจอเนี่ย เฟซก็เหมือนแบบโดนปิดกั้นนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยเห็นเฟซผมนะ ก็ฝากกดเข้ามากันด้วยนะครับ ระหว่างที่รอกลุ่มเก่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเฟซมันจะคืนให้ผมไหมนะ กลุ่มเก่าอะครับ ก็เราก็ต้องมาทำกันใหม่นะครับผมเนี่ย โอเคครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับ เอามาอยู่กับ ID นี้ต่อครับ ของประมาณนี้นะ ปืนกล ปืนพก รถนะครับ มีอันนี้ อันนี้นี้ ล่ม ล่มพอมีเยอะหน่อยนิดนึง เครื่องบินนะครับ ลูกระเบิดนะครับ ประมาณนี้นะ ผมขาดอะไรไหม 6,000 นะ ก็จะได้ ชุดดีกว่า มาดูชุดนะ เซ็ตเข้าชุดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เซ็ตเข้าชุดมีชุดนี้ด้วยนะ แล้วก็ชุดนี้นะครับ แล้วก็ยังมี street dance นี่ด้วยนะครับ ไปดูที่ไล่เรียงชุดแดงกันหน่อย ชุดแดงนี่นะครับ White Agent Hitman นะครับ ชุด Hitman นะ ชุด The Fool เอ้ย ไม่ใช่ The Fool Eric Ickford อ่ะ แหม นึกว่า The Fool มันมีเขียนซีซั่น11อยู่ด้วยว่ะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ The Fool มีบิกินี่ Guardian ยังมี Daryl นะครับ Walking Dead นะครับ มันมากนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปดูนะครับ ติดงอมแงมเลยครับ แล้วก็มี ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัว เอ้ย หมวกเยอะจังอะ ส่วนหัว ส่วนหมวกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะ ใส่ไปชุดนอนน่ารักไปครับ ส่วนหน้ากากนะครับ หน้ากาก ไอ้นี่หน้ากากเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเวลานะ ไม่มีนะอันนี้ ส่วนเสื้อนะ ชุดนี้เข้าเซ็ตมีเราดูไปแล้วนะ 6,000 นะครับ ได้มังกรเลเวล 4 นะ ใครที่ชอบปืนนี้นะ เกงโจ๊กเกอร์มีนะ ใครที่ชอบไอดีนี้นะครับ มาจัดไปครับ 6,000 บาท ส่วนหมวกนะครับ กระเป๋านะ กระเป๋าค่อนข้างพอได้ บัดดี้โจ๊กเกอร์ ผมว่าไอ้บัดดี้โจ๊กเกอร์เนี่ย สวยกว่าไอ้ตัวโจ๊กเกอร์อีกนะ ไอ้กระเป๋าโจ๊กเกอร์โดยตรงอะ โอเค เครื่องประดับครับ 6 ชิ้น เรามาอยู่กับ ไอดีนี้ต่อโดยที่ ไปที่ ฉายากันต่อครับ เสน่ห์แรงเทพจุติ คุณหนึ่งในใจเสมอ เนี่ย ฉายาอะไรได้มายังไงไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ดีก็จัดไปครับ ไอดีนี้ จบครบพันอะ ข้อดีของ ID มือสองก็คือถูกกว่าเติมเองเยอะแน่นอนครับ แล้วก็ได้ของซีซั่นเก่าๆ ข้อเสียมันก็มีความเสี่ยงนิดๆหน่อยๆครับ คือปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งน้อยจะเกิด ID หนึ่งก็คืออาจจะเจอสัก100 ต่อ 1อะไรเงี้ย500 ต่อ 1อะไรเงี้ย คือนอกจากเจอคนไม่ดีจริงๆครับ ว่าง่ายๆ ก็ซื้อที่ผมรับประกันความปลอดภัยเช่นเคยครับ โอเคครับ ขาดอะไรอีกไหม เวิร์กช็อปหน่อยดิ คู่หูมันแดงๆไว้ อ่ะ ส่งเลเวล3ไป ไอ้มีไอ้นี่ด้วยนี่ background เรือเนี่ยครับ เห็นนะ แวบๆ เรือเหรอ เรือมีเรือ boat Hungry Shark นะครับ โอเคนี้ 6,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรา มาเจอกับ ID ถัดไปนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม